วันนี้มีข่าวน่าตื่นเต้นนะครับ คือบอกก่อนว่าผมไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์ใดๆมานะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยได้รับรายได้หลักมาจาก member เลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีค่าโฆษณาจาก YouTube เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี Affiliate จาก Investing Pro กับ Shopee เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะเทรดหุ้นตัวเดียวเนี่ยได้มากกว่าทำ YouTube ครึ่งปีอีกนะครับ ฉะนั้นผมไม่รับค่าสปอนเซอร์ใดๆมานะครับ คลิปนี้จะเอาข่าวมาบอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาโฆษณาเชิญชวนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ใครติดตามช่องนี้มาตลอดเนี่ยจะรู้ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยก็คือ Inverse ETF กับ Leveraged ETF นะครับ ซึ่ง 26 กันยานี้นะครับ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ Inverse ETF คืออะไรนะครับ ง่ายๆคือถ้าหุ้นอ้างอิงขึ้นเนี่ยตัวมันก็จะลงนะครับ ถ้าหุ้นอ้างอิงราคาลงมันก็จะขึ้น ฉะนั้นใครที่ชอบด่าถมถุยตลาดหุ้นไทยนะครับว่าเซ็ตมันจะลงไปถึง 700 จุด 400 จุดนะครับ บางคนเบียวถึงขั้นบอกว่าเซ็ตมันจะลงไปเหลือศูนย์นะครับ หรือว่าติดลบไปเลยก็มี ซึ่งในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ในจักรวาลนี้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงว่าคนที่พูดเนี่ยอาจจะมาจาก multiverse อื่นนะฮะ ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วนะครับ ถ้าคุณเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะตกลงในระยะยาวนะครับ ก็สามารถซื้อ inverse ETF เพื่อทำกำไรได้นะครับ ยิ่งเซ็ตลงเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้กำไรเยอะ จากนี้เนี่ยคนทั่วไปที่มีพอร์ตหุ้นเนี่ยจะสามารถทำกำไรขาลงได้แล้วนะครับ คือบางคนเนี่ยไม่ได้อยากจะไปเล่น DW Option TFEX เนาะ คือเครื่องมือพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็เข้าใจยากสำหรับคนทั่วไปนะครับ มันอาจจะมีเรื่องกำหนดเวลาหรือว่า time decay อะไรอย่างเงี้ย ส่วน inverse ETF นะครับ เท่าที่ผมอ่านของอเมริกามานะ จริงๆในไส้ในมันเนี่ยก็มี time decay แหละครับ เพราะว่าในไส้ในมันนะจริงๆมันก็เหมือนกับไปเล่นกับพวก option future เหมือนกัน เพื่อให้ราคาเนี่ยมันไปในทางตรงข้ามกับสินทรัพย์อ้างอิงได้เนาะ แต่ว่าเราไม่ต้องไป manage เองนะครับ มันสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเคยเล่นของอเมริกานะครับ ก็คือสมมุติผมจะเก็บ S&P 500 แบบถือยาวใช่ไหมครับ เช่น SPLG อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเห็นว่าช่วงเนี้ยราคามันก็ขึ้นมาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็ไม่อยากจะขาย SPLG ตอนเนี้ยนะครับ เพราะว่าเผื่อมันขึ้นต่อเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อแพงขึ้นอีกใช่ไหมเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะไปได้อีกไกลนะครับ ผมก็อาจจะเก็บ SH แทนนะครับ ซึ่งเป็น inverse ETF ของ S&P 500 นะครับ เผื่อ S&P 500 ลงเนี่ย ผมก็ยังได้กำไรระยะสั้นไปด้วยนะครับ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับ ส่วน leverage ETF นะครับ สมัยนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ คือมันก็จะขึ้นลงแรงกว่าสินทรัพย์อ้างอิงนะครับ เช่นถ้าเซ็ตขึ้น 5%เนี่ย ตัว leverage แบบ 2x หรือว่า 2 เท่าเนี่ย ก็จะขึ้น 10%ใช่ไหมครับ ไอ้แบบเนี้ยหลายคนก็คงจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ผมเห็นเพื่อนผมบางคนเนี่ยเล่นฟิวเจอร์ของคริปโตหรือว่า Forex แบบ 10x 100x ก็มีนะครับ 26 กันยายนนี้บัวหลวงจะปล่อยออกมา 3 ตัวนะครับ ชื่อยาวมากแต่ก็จำไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัวย่อมันเนี่ยก็มีความหมายในตัวเนาะ ทุกตัวเนี่ยจะอ้างอิง SET 50นะครับ ตัวแรกก็จะมี leverage 2 เท่านะครับ ฉะนั้นตัวย่อก็คือ 2x ตามด้วย 01 นะครับ ก็คือหมายเลขค่ายของบัวหลวง แล้วก็ B SET 50นะครับ ผมว่าเวลาจริงอ่ะพิมพ์แค่ 2x 01 ก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ ตัวที่2เนี่ย 2i 01 B SET 50ก็ตามชื่อเลยนะครับ 2 ก็คือ 2 เท่า i ก็คือ inverse นะครับ ก็คือลบ 2 เท่านั่นเอง ตัวที่ 3 นะครับ 1i 01 B SET 50ก็คือ inverse แบบ 1 เท่าปกติ พอซื้อขายในตลาดแล้วเพื่อนๆก็ลองเก็บข้อมูลกันดูนะครับ อาจจะรอดูไปสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ เทียบกับ SET 50แล้ว ราคามันเคลื่อนที่ตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะครับ ผมเดาว่ามันคงจะไม่เคลื่อนตามที่ควรจะเป็นเป๊ะๆหรอก เพราะว่าของอเมริกาที่ผมเคยเล่นเนี่ยยังทำให้เป๊ะไม่ได้เลยนะครับ ขนาดว่ามีสภาพคล่องมากกว่าเนาะ ต้องขอย้ำว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนหรือว่าชี้ชวนในการลงทุนนะครับ ผมเอาข่าวมาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ เอาจริงๆนะครับ ปีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยมานานแล้วเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นจริงหลายอย่างเลยนะครับ 1 ก็คือการเทรดราคาน้ำมันผ่าน DR ได้แล้วเนาะ2ก็คืออยากให้มี DR ของ NASDAQ ที่มาจากอเมริกาโดยตรงเลย ซึ่งปีนี้ก็มีแล้วนะครับ มีคนเถียงว่ามันมีมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ คือต้องดูดีๆนะครับ อันที่มีมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันเป็นของตลาดฮ่องกงที่ไปซื้ออเมริกาอีกต่อหนึ่งนะครับ แต่ของอเมริกาโดยตรงที่มีค่าบริหารต่ำมากๆเนี่ยเพิ่งจะมีในปีนี้เลยนะฮะ สุดท้ายก็คือ Inverse กับ Leverage ETF ก็มาแล้วนะครับ ในตอนนี้เหลืออีกแค่อย่างเดียวนะครับที่ผมอยากให้มาสักทีนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือ DR ของกองทุนพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าตราสารหนี้ของอเมริกานะครับ SGOV BND อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับ ถ้าใครทำงานที่บล.นะครับ ยังไงฝากเอาเรื่องนี้ไปเสนอแผนกที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีลุ้นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะมีการยกเว้นภาษีเงินปันผลสำหรับนักลงทุนที่ถือหุ้นไทยนานเกิน 1 ปีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการนำเสนอนะครับ อันนี้ผมว่าก็ดีนะ ได้ปันผลมากขึ้น 10% เนาะ รัฐเนี่ยอาจจะเสียรายได้เรื่องของภาษีนะครับ แต่สุดท้ายคนก็ต้องเอาเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายต่ออยู่ดีนะครับ ก็อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงนะครับ แล้วก็ทำให้รัฐเนี่ยเก็บภาษีได้มากขึ้นจากแวตอะไรอย่างนี้แทนนะครับ มาถึงในวันนี้ส่วนตัวผมยังรู้สึกสบายใจที่จะลงทุนในตลาดหุ้นไทยต่อนะครับ เพราะว่าตัวเลือกมันก็มีเยอะขึ้นมากนะครับ หุ้นจีนตัวใหญ่ๆ หุ้นอเมริกา7นางฟ้า หุ้นยุโรป อินเดีย ญี่ปุ่น กองทุน NASDAQ อะไรอย่างเงี้ย มันมีให้ค่อนข้างครบ แน่นอนว่าบางตัวเนี่ย บางวันสภาพคล่องก็ไม่สูง แต่ก็แลกกับการไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องภาษีอะไรมากนะครับ ส่วนพอร์ตลงทุนอเมริกาโดยตรงเนี่ย ผมตั้งใจว่าจะทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับ ตอนแก่เนี่ยค่อยเอากลับมาเคลียร์ภาษีทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเน้นหุ้นที่ไทยไม่มี DR นะครับ หุ้นที่ไม่ใช่7นางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตลาดอเมริกาเนี่ยมีโอกาสเยอะมากนะครับ ผมก็หาหุ้นมาจาก Investing Pro เนี่ยแหละ ทั้งแบบที่ AI แนะนำมาให้ทุกเดือนนะครับ กับแบบที่เราใส่ตัวเลขคัดกรองลงไปเองนะครับ แล้วก็เอามาทำการบ้านต่ออะไรอย่างเงี้ย ใครที่สนใจ Investing Pro เนี่ยก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะครับ ขออนุญาตขายของซะเลยนะฮะ วันนี้ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ